Toyota Corolla Altis 2025 เป็นรถยนต์ซีดานที่มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ ที่โดดเด่น และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยยิ่งขึ้นโฉมใหม่ของ Corolla Altis นี้ได้รับการออกแบบ ให้มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ด้วยเส้นสายตัวถังที่มีความเฉียบคม และสปอร์ตมากกว่าเดิมกระจังหน้าขนาดใหญ่ พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ ที่ให้ความสว่างและความปลอดภัยที่มากขึ้น ส่วนไฟท้ายก็มาพร้อมกับเส้นไฟเลดแบบใหม่ ที่เพิ่มความหรูหรา และโดดเด่นบนท้องถนน ภายในห้องโดยสารของ Toyota Corolla Altis 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ เพื่อความสะดวกสบาย และความหรูหราที่มากขึ้นวัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารเป็นวัสดุเกรดพรีเมียม ให้สัมผัสที่นุ่มนวลและมีคุณภาพสูงหน้าจออินโฟเทนขนาด 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย ระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมให้เสียงที่คมชัด และมีมิติเบาะนั่งออกแบบตามหลักศิลศาสตร์ทำให้การเดินทางไกลสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น Toyota Corolla Altis 2025 มีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลายเพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตร ที่ให้สมรรถนะที่ดีและประหยัดน้ำมัน หรือรุ่นไฮบริดที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีประหยัดพลังงาน และลดมลพิษเครื่องยนต์ไฮบริดสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันได้ดีเยี่ยมและเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวระบบส่งกำลังเป็นแบบ CVT ที่ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Toyota Corolla Altis 2025 มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense ซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยขั้นสูงที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ และผู้โดยสารระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบเบรกอัตโนมัติ ช่วยป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน อัตโนมัติ ช่วยให้การขับขี่บนทางด่วนเป็นไปอย่างราบรื่นและประหยัดพลังงานระบบ ช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลน และระบบเตือนมุมอับสายตาช่วยเพิ่มความปลอดภัย ขณะเปลี่ยนเลนอีก ทั้งยังมีระบบกล้องมองรอบคันที่ช่วยให้การถอยจอดง่ายขึ้น สมรรถนะของ Toyota Corolla Altis 2025 ถูกพัฒนาให้ตอบสนองต่อการขับขี่ได้อย่างยอดเยี่ยมระบบช่วงล่าง ได้รับการปรับปรุงให้มีความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและการยึดเกาะถนนที่ดีเยี่ยมพวงมาลัยไฟฟ้า PS ถูกปรับจูนให้มีความแม่นยำสูงขึ้น ช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างมั่นใจ การเร่งความเร็วทำได้อย่างราบรื่น และการเข้าโค้งมีความมั่นคงมากขึ้นทำให้ผู้ขับขี่ได้รับประสบการณ์การขับขี่ที่สนุกและปลอดภัยมากขึ้น Toyota Corolla Altis 2025 ยังมีฟังก์ชัน การขับขี่แบบ Eco Mode และ Sport Mode ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่ตามต้องการหากต้องการความประหยัดน้ำมัน สามารถเลือกใช้ Eco Mode แต่หากต้องการสมรรถนะที่เร้าใจมากขึ้น สามารถเลือกใช้ Sport Mode ที่ให้การตอบสนองของคันเร่ง และระบบส่งกำลังที่รวดเร็วขึ้นทำให้การขับขี่มีความสนุกและตื่นเต้นมากขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นของ Toyota Corolla Altis 2025 คือเทคโนโลยีเชื่อมต่อที่ล้ำสมัยระบบ Toyota Connect ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถตรวจสอบข้อมูลของรถผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นสถานะน้ำมันตำแหน่งของรถ หรือแม้แต่การแจ้งเตือนการบำรุงการระบบนี้ยังช่วยให้เจ้าของรถสามารถติดต่อศูนย์บริการได้อย่างสะดวกสบายนอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จโทรศัพท์ไร้สายที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถชาร์จอุปกรณ์มือถือได้อย่างสะดวกสบายขณะขับขี่